สวัสดีครับ มีรถที่กำลัง จะทำนะครับ ก่อนลงขายนะครับ ให้ดูก่อน เผื่อใครที่ อยากได้ให้บิวนะครับ นี่ สภาพภายนอก มันก็รถจอดนานนะครับคันนี้ จอดนานเป็นเรื่องธรรมดาครับ อันนี้เป็น Phantom 200cc นะครับรุ่นกุญแจข้าง เก็บงานอีกเยอะพอสมควร ผมใช้เวลาทำก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมมีพวกชุดสี บังโคลนหน้าหลังนะครับ ถังน้ำมัน แล้วก็ยาง ไฟเลี้ยว ไฟหน้ากระจกพวกนี้ผมมีสำรองอยู่แล้ว ได้รถมาผมก็บิวง่าย ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ เหลือแค่ทำเครื่องให้ดีอย่างเดียว นี่เดิมๆนะครับ หน้าตาประมาณนี้ แต่ผมทำสีใหม่นะครับ ทั้งคัน เปลี่ยนโซ่สเตอร์ใหม่ เปลี่ยนที่บังโซ่ใหม่ โอ้คันนี้ <laughs> จอดไม่ โอ้โห สุดจริงนะครับ ไม่เคยเจอเฟรมสนิมเยอะอย่างนี้ ผมไม่เป็นไรนะครับ มันยังแค่ภายนอก เราสามารถขัดแล้วก็พ่นสี พ่นสีได้นะครับ ส่วนคันนี้จะเป็นคาวาบอสนะครับ 175 cc นี่คันนี้ใกล้เสร็จแล้ว คันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมีเปลี่ยนกระจก เปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับ เปลี่ยนไฟหน้า ไม่ใช่เปลี่ยนไฟหน้า เปลี่ยนกรอบไฟหน้า อันนี้สภาพไม่สวย บังโคลนหน้า หาใส่ใหม่ก่อน ล้อยังสวยอยู่นะครับ โครเมียมยังดี ยางพอใช้ได้ นี่คันนี้ก็จอดนานจริงๆนะครับ ดูสภาพท่อครับ ท่อเดิมนะครับ ไม่ได้ชุบใหม่นะครับ เดิมเลยทั้งเส้นนะครับ สภาพดีมากที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ โอ้โหท่อสภาพดีมากคันนี้ เบาะมีตำหนิหน่อย ผมจะขายไม่แพงไง โช้คก็ยังโอเคนะโช้คยังแบบ ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ยังไม่ได้ปรับระดับความนิ่มนะครับนี่นิ่มสุด นิ่มสุดตรงนี้นะครับ นี่ก็แข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้ตั้งนะครับ ยังไม่เคยปรับ สภาพสีก็ยังใช้ได้อยู่นะ สีใช้ได้อยู่นะ มีตำหนิบ้างนิดหน่อย ไฟเลี้ยวยังดี ยางดอกยังเยอะแต่ไม่รู้แข็งหรือยัง ยังไม่ลองวิ่ง ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสองคันนี้ โอเค ใครสนใจก็มาดูคันจริงได้นะครับนนทบุรี50ถนนสนามบินน้ำเผื่ออยากจะจับจองไว้ก่อนนะครับ ส่วนคันนี้รถผมใช้งานเองอยู่นะครับ ใช้ขี่ไปซื้อกับข้าวขี่ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ เป็นแฟนท่อม 200cc เหมือนกันแต่ว่าเป็นรถคัสตอมนะครับ นี่ คันนี้ถ้าใครอยากได้ ก็ ขายได้นะถ้าใครอยากได้ถ้าสู้ราคาไหว คันนี้ผมขายอยู่ประมาณ 47,000 เพราะว่าแต่งเยอะ ถึงจะสีไม่สวยเพราะผมไม่อยากทำสีนะครับ ไว้ขี่เล่น ถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับก็คุยกันได้ถ้าราคาแพงก็ หาที่อื่นได้เลยนะครับเพราะว่ารถแต่งอย่างนี้มันไม่ได้ใช้ต้นทุนน้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวไว้ผมค่อยลงคลิปแยกทีละคันอีกทีหนึ่ง ทำเยอะนะครับ โอเค แล้วก็จะมีคันอื่นๆนะครับ จอดรออยู่ คันนี้นะครับเดี๋ยวมาให้ดู นี่นะครับนี่ก็จอดรออยู่นะครับรอคิวทำอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะครับคันนี้ผมทำเครื่องไว้แล้วนะครับก็คือ เน้นหลักๆส่วนใหญ่ก็คือจะมีเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนนะครับขวานเสื้อสูบใหม่ แล้วก็เปลี่ยนพวกกระเดื่องพวกวาล์วพวกนี้นะครับอันไหนที่มันสึกเราก็เปลี่ยนออก พ่นสีเฟรมใหม่แล้วนะครับสภาพมันจะ ดูใหม่หน่อย เหลือฝาครับที่จะปัดเงา แล้วก็พวกนี้นะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดใหม่ปัดเงาใหม่ เปลี่ยนยางหลังยางหน้าใหม่ แล้วก็จานคลิก ปั๊มเบรกพวกนี้นะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดใหม่ให้หมดนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้มาดูก่อนนะครับก่อนที่ผมจะลงขายนะครับ เดี๋ยวจะ เผื่อจะพลาดนะครับรีบมาดูกันก่อนได้เลย โอเค แล้วก็จะมี นี่ก็กำลังจะทำเหมือนกันนะครับ นี่โปรแกรมกำลังจะรื้อนะครับไม่ใช่โปรแกรมกำลังจะพ่นสีนะครับนี่ ถอดรื้อมาแล้ว รื้อเครื่องมาเรียบร้อยเตรียมพ่นสีนะครับเพราะว่าถ้าไม่รื้อเครื่องออกเนี่ย มันจะพ่นไม่ละเอียดนะครับนี่ครับสวิงอาร์มก็ถอดมาเดี๋ยวขัดแล้วก็พ่นใหม่ นี่ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับผม นี่ครับ นี่ก็ใกล้ จะวิ่งได้แล้วอีกคันหนึ่ง โอเคเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกรอบนึงนะครับผม ปากซอยนนทบุรี50สนามบินน้ำนะครับใครสนใจก็มาดูก่อนได้ขอบคุณครับ